สวัสดี สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีจากเมืองออสเตรียค่ะ บ่มีเวียกบ่มีงาน เรียนจบปั๊บ ก็ไปเลาะซะแล้วพี่น้อง ไปดูแสงสีผู้เดียว ไปเดินคนเดียว น้องสาวเพิ่นกลับบ้านไปหาสามีเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปเดินพักผ่อนสมองซะแล้วพี่น้อง งามงาม เอาบ้านเอาเมืองเพิ่นมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดยังบ่เคยเห็นก็เบิ่งซะ รูปนี้เป็นภาพอันหมากไวนักเทนตลาดปีใหม่จ้า ข่อยเห็นภาพการ์ตูนนี้พี่น้อง ข่อยละคึดฮอดน้องสาวผู้หนึ่งคือน้องหลิว ตุกปุกคือเพิ่น โอ้ย ตาสะออนเนาะ เพิ่นภาพออกกำลังกาย เว้าพื้นน้องสาวแล้วก็คึดฮอดนางเนาะ คึดฮอดเบิดซุคนอยู่เมืองไทย ปีนี้บ่ได้กลับเมืองไทย ไปเรียนหนังสืออยู่วีฟีจ้า ไปเรียนแล้วก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งนี่ล่ะ การ์ตูนคือตาฮักแท้ มันออกกำลังกายติพี่น้อง พี่น้องเบิ่งซอยข่อยแด่ มันคือตุ๊กปุ๊กติ๊กปิ๊กอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในอันแก้วเด้อ นี่ข่อยก็เลยถ่ายวิดีโอมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง เบิ่งมันน่ารักดีพี่น้อง เบิ่งแหน่